ก็มี เลย
มาอะไร
ไม่หมดแล้วเนี่ยขาพี่เนี่ย เนี่ย
ผมหลุดหมดแล้วมั้งลูกเอ้ย
วันนี้
40 ไม่รู้40
จริงหรือเปล่า
จริงหรือว่า
ดู
หรือว่าเยอะกว่านี้ก็ไม่รู้หรือว่าน้อยกว่านี้เราก็ไม่รู้
พ่อไม่ขายเวทปอยเหรอช่วงเนี้ย
ไม่มันไม่ต้องเอาคาโก้หรือเคยมา อยากได้คาโก้ขาสั้นอยู่แต่ว่าขายหมดแล้ว
หลัก ที่
พี่เจนเขาอยากได้คาโก้ขาสั้นหนูก็เลยบอกว่าหนูขายหมดแล้ว
เนี่ย
6,000นะ
<laughs> เลขายเก่งเนาะเล
จะเอาเกรดดีจากอเมริกา
เอาราคาถูกกว่าเด็ก
ถูกไหม
เก็บเอไปเลยเข้าไปซักเอง
ลองไป ไม่มี
เอาเลยวะ
เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายให้
รูดบัตรได้
หรอ
ฮะ
พ่อบอกเดี๋ยวผ่อนให้
เนี่ยบอกว่าให้จ่ายไปก่อนเดี๋ยวโอนให้นะผมว่า
รูดบัตรได้นะที่นี่รับรูดนะ
3%
เออ
หวานโจ๊ด ใครเจออะไรมั่ง
อุ๊ยเอาอย่างนี้เลยอ่ะ
เอาเยอะๆหน่อย เธอหาไปก่อนฉันโชว์ธรรมดาไปก่อน อุ้ย Dockers อุ้ย Dockers ตัวนี้สวยมาก
20,000ธรรมดา
สวยอ่ะพี่เอานะ
ดีแล้ว
ราคาเดิมเลยจ้า อันนี้ลงให้ใหม่เลยนะเนี่ย ลงสดๆใหม่ๆ 3,700 เหมือนเดิม รีวิวส่งฟรี อ้าว ลูกค้ามาจากไหนเนี่ย เยอะแยะเลย
บอกนะว่ากลับมาจากตลาดแล้วอะ
เออ นี่ไง 20 กว่าคนละ <laughs> พี่มาเอากางเกงเวทปอยไปขายเร็วๆ
นี่
3,700 ลงใหม่
เมื่อกี้อยู่ตลาดกันอยู่ใช่ไหม
เออ กลับมาแล้วนี่กลับมาแล้ว ค่ะกลับมาแล้ว
อืม
อุ้ยใครไม่เอาแล้วจะเสียใจนะ มาเร็วๆ ตัวธรรมดานะ พี่100 ตัว 3,700 คุ้มคุ้ม รีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมค่าขนส่งนะจ๊ะ
มองบ่เห็น ตอนที่ใส่
อุ้ย โทมี่ ลูกค้าบอกว่า คนอะไรอ่านโทมี่ อุ้ยสวยอ่ะ เขาตัวธรรมดามีด้วยใช่ไหมเนี่ย
มีทุกอย่าง
พี่อย่างเงี้ยคนอุ้ยสวัสดีค่ะ30 กว่าคน นี่เอวแบบเนี้ยพี่ที่มันพาดมาอย่างเงี้ยลูกค้าหาเยอะนะ เห็นไหมใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ กดหัวใจกดสวัสดีอ้าวคลิปนี้ พี่ชายเล็กไปไหนเนี่ย อุ้ยดูดิบานาน่าสวยมาก พี่จ๋าบานาน่าสวยมาก พอแล้วใช่ไหม เหมียวฝากหันพัดลมให้พี่หน่อย แล้วก็อย่าเพิ่งห่อนะพี่แมนแป๊บนึง
แต่มันไม่ต้อง
อุ้ยสวยอะลูกค้าโอ้โหเด็กช่าง ใครรับรีวิวนะ โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ ไปไหนวะวันนี้ไม่มีใครมาแซวเลย อุ้ยลูกค้ามา35คนก็จริงแต่ไม่มีใครคุยด้วยเลยอะเธอทำไงดีอะ ฮะ
ไม่เป็นไรเราก็โชว์ของเลย
ไม่เราคุยคนเดียวเนาะ
คุยไม่คุยไม่เป็นไรโชว์ของไปก่อน
เพราะปกติเราก็คุยคนเดียวอยู่แล้วพี่
โชว์ของดีให้ดูเอาสิ
เอานะพี่นะสวัสดีทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดหัวใจ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยทักทายกันหน่อยนะคะเข้ามาแล้วเช็คชื่อหน่อยค่ะพิมพ์1พิมพ์2พิมพ์3มาเลยค่ะพี่จ๋า วันนี้แคร์จะโชว์ ของดีของเด็ดประจำโกดังนะคะกางเกงเวสปอยชายป้ายส้มในตำนาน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 จริงๆ <laughs> ขายมาหลายปีแล้วพี่ป้ายนี้เชื่อเถอะลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากๆค่ะพี่จ๋าเกงเวสปอยป้ายส้มตัวแรกคือสวยมากพี่จ๋าดูข้างหน้าค่ะเห็นไหมเนี่ยทรงเด็กช่างเลยคุณพี่ป้ายนี้เขาพิเศษคือมีกางเกงคาโก้ให้ได้ลุ้น ย้ำว่าต้องลุ้นนะคะ ถ้าไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ยพี่ก็คือเวสปอยนะคะอะไรวะลูกค้างงอะไร
ปักม้าไงเธอ
ปักม้าอ๋อ เนี่ยพี่ทรงมันจะเป็นแบบเนี้ยทรงกระบอกนะคะขายดีๆไซส์ก็ดี
โอ้
30-40 โดยประมาณนะคะเฮ้ยมาได้ยังไงก่อนทิมค่ะหูยหล่อๆเลยพี่จ๋า สีก็ดีนะคะสีจะเป็นแบบสีคลุมโทนแบบนี้เลยสีแบบซื้อง่ายเลยค่ะนี่น้องโปค่ะ เห็นไหม สวยๆโอ้โห คาโก้บอกแล้วมีคาโก้ให้ลุ้นจ้าใครไม่อยากลุ้นรับรีวิวนะพี่ได้หนึ่งท่านเท่านั้นจ้าอุ้ย ทอมมี่มา ปักสวยๆเลยค่ะ เอานะพี่นะค่ะกระบอกสวยๆเป็นสินค้าขายดีประจำโกดังแค่เลยค่ะพี่จ๋ามีแบรนด์มีหัวผ้าให้พี่ๆได้ลุ้นทำกำไรกันทุกกระสอบนะคะ บางกระสอบออกมากบางกระสอบออกน้อยคุณพี่ โอ้โหเนี่ยสวยๆคาโก้อีกแล้วค่ะ เห็นไหมใครที่โชคดีเปิดแล้วเจอคาโก้คิดซะว่าได้กำไรเพิ่มนะคะพี่ตัวนั้นนะเนี่ยไปคัดไปแยกทำกำไรกันได้เลยพี่จ๋ามันจะขายได้ค่อนข้างแพงหลายร้อยนะคะคาโก้อีกแล้วค่ะ บางกระสอบเปิดมาได้เยอะบางกระสอบเปิดมาได้น้อยนะคะพวกคาโก้นะ ต้องลุ้นนะคะหรือบางกระสอบจะได้ตัว2ตัวก็ได้คุณพี่หูยด็อกเกอร์ป้ายหนัง หล่อมาก โอ้โหคาโก้อีกแล้วโอ้โหลูกนี้ออกฉ่ำเลยวะ ใครเลือกมานี่โอ้โห คุณพี่จ๋าป้ายหนังสวยๆเลย 3,700 บาทเท่านั้นกระสอบ100ตัวค่ะคุณพี่โอ้โหปักม้า ได้ราคาดีมากนะพี่เวทปอยปักม้าเนี่ยโอ้โห คาโก้แล้วคือแบรนด์นี้จ้า โอ้โหมาอีกแล้วจ้า แบรนด์นี้อีกแล้วจ้าพี่จ๋า 3,700 คุ้มอะไรเบอร์นั้นคะพี่ เป็นงานเบอร์2นะจ๊ะรุ่นนี้โอ้โหมาอีกแล้วทรงเด็กช่างค่ะพี่จ๋าสีสวยๆเลยเนี่ยทรงเด็กช่างกระเป๋าข้างอย่างเงี้ยเท่ๆอย่างเงี้ยขายได้หลายร้อยเลยนะพี่นะ โอ้โห มาอีกแล้วครับ อุ้ยพี่มันจะเกินไปไหมอะแล้วมันเป็นคาโก้ด้วยอะ ป้ายส้มเธอจะปังเกินไปแล้วนะโอ้โหคาโก้อีกแล้วครับโอ้โห พี่ไม่อยากจะพูดเยอะอะพี่หลายโอ้โหแล้วเนี่ยโอ้โหมาอีกแล้ว <laughs> แต่มันจริงๆนะเห็นกันเลยโอ้โหอีกแล้ว เฮ้ย เกินไปเกินไปน้อง อะใครสนใจสั่งซื้อได้เลยกางเกงเวสพอยต์ป้ายส้มในตำนานของเราสินค้าขายดีอันดับต้นๆของทางโกดังเลยค่ะคุณพี่จ๋านี่ ใครเห็นคลิปนี้รีบสั่งซื้อกันเลยค่ะคุณพี่
ของดี
สวัสดีทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วหรือใครเป็นลูกค้าใหม่ทักทายกันได้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดติดตามกดหัวใจกันได้เลย
สวยนะดูดิ
หลายโอ้โหแล้วพี่จริงๆไม่มีใครรับรีวิวเลยเหรอเป็นไปได้ยังไงเนี่ยดูก่อนนะเผื่อคอมเมนต์ไม่ขึ้น พี่จ๋าคอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมคะว่ามันขึ้นไหมเนี่ยอุ้ยร้อยวันพันเหตุการณ์พี่ที่เนี่ย บางวันคอมเมนต์ขึ้นบางวันคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ เอานะพี่ใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่อยู่บ้านใส่ลำลองได้ทุกวันเลยนะคะ แก สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะคุณพี่เช็คคอมเมนต์หน่อยนะ สวัสดีค่ะอ๋อพี่หัดใหญ่ชอบน่ารักมาก
ขึ้นไหม
ขึ้นหนึ่งคน
อืม
ใช่ไหม
ขาจำ
ขึ้นหนึ่งคนใช่ไหม คอมเมนต์อะพี่ เพราะว่าบางวันก็คือจะไม่เห็นใครเลยนะ เข้ามาแล้วกดหัวใจกดสวัสดีทักทายกันได้เลยค่ะ
ใครรับพิมพ์รับมานะกระสอบรีวิว
ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยได้คิวเดียวเท่านั้นนะคะ สินค้าขายดีพี่ ถ้าเกิดมี1 ถึง 3นี่มันติด1 ใน 3นะ รุ่นเนี้ยเนาะ
อืม top 3เลยอะ
เออ top 3เลยอ่ะ
โอ้สีสองสีสวย
โหสีแบบสวยมากเอายืน action หน่อยดิ
อุ้ย
อีหยังกันอะ เอานะพี่
ปุ้งเข้ากำแพงเธอทำไง เรียกค่าเสียหาย
แน่นอน
ซ่อมกำแพงให้ฉันด้วย
แน่นอนจ้ะ
มาดิฟอะไรตรงนี้ก่อน
เออเขานึกว่าเป็นโตเกียวดีเปล่าวะ
เฮ้ยซอยนี้
แสงเดือนดิฟ
นี่ตามหานักแข่งกันในซอยนี้นี่ได้เยอะแล้วนะใช่จริง
ไอ้ญี่ปุ่นก็ โตเกียวดิฟไงอันนี้แสงเดือนดิฟ
อืม เขาแบบฟิวเฝ้าเฝ้าแบบ
แสงสายสองดีเปล่าวะ
อืม
ใน Google Map มันจะบอกว่าแสงเดือนเนี่ยนี่เป็นซอยแสงเดือนนะ
ออกเลย
แสงเดือนดิฟ
หรือว่าลูกค้าเองโมเมนต์ทักใหม่ เด้งเด้ง
เข้าเพจไปแล้ว
โอ้ถามตั้งเยอะ
ลูกค้าคอมเมนต์ เนี่ยพี่เห็นมันบอกแล้วคอมเมนต์มันไม่ขึ้น
สินค้าราคาส่งเท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่ว่ายังไง <laughs> ราคาเท่าไหร่
<laughs>
3,700คุณพี่เห็นไหมหนูบอกแล้ว
เห็นไหมมันไม่ขึ้นนะ
3,700 กระสอบ100ตัวจ้าคนดู36โอ้พี่กองแก้วสวัสดีค่ะพี่กองแก้วหายไปไหนอะไม่สั่งของเลย ขายดีไหมคุณพี่ 3,700 ใครรับรีวิวพิมพ์เลยค่ะเดท oversize มีสิคะคุณพี่ที่นี่มี100 กว่ารายการค่ะ
มีเดท oversize เสื้อสาวอวบเดทสาวอวบ
พี่เจนอ่าน ในเพจอันนี้
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ใครจะเอาอะไรทักมาเลยมียันเสื้อในเกงในพี่ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริง เสื้อในกางเกงในชุดว่ายน้ำชุดหมาก็มี หมดยังวะ
สั่งซื้อยังไงคะมีรหัสสินค้าหรือเปล่า
เดี๋ยวลูก กางเกงเวสปอยป้ายส้มพี่ทักข้อความเลยแคปหน้าจออันนี้แล้วทักข้อความเข้าไป อุ้ยบานาน่าสวยมากเลยอ่ะดูดิ สีสวยมาก อุ้ยตัวนี้มีนี่ด้วยอ่ะเอวเชือก
สีสวย
สวยเนาะ สีสวยมาก ดูดิ มันเงียบยอดตกอุ้ยจริงเหรอคุณพี่สู้ๆนะ
เหมือนกัน
เป็นกำลังใจให้พี่ๆและตัวเอง
ลูกค้าตก ก็ตกตามแหละพี่เพราะลูกค้าซื้อหนูอ่ะ
ใช่ มันเป็น
<laughs> ลูกค้าหายไปหนูก็ตกด้วย
ทอดๆอ่ะพี่มันเป็นแบบลูกโซ่อ่ะ
ในนี้ไม่เห็นขึ้นเลย
ไม่คนละอัน คนละอันจ้ะ
เอาหนักเดือนหน้าก็ ดีขึ้นละ
เดี๋ยวจะดีขึ้นแน่นอนพี่เดือนหน้าเชื่อแคร์ฟันธง
50แล้วอ่ะ
คนดู
เนี่ยลูกค้ากดหัวใจให้เยอะเนี่ย ลูกค้าใครเข้ามาแล้วกดหัวใจด้วยนะคะใครเป็นลูกค้าใหม่ที่แบบสโลสเลเข้ามาเห็นพี่กดติดตามไว้เลยนะสโลสเล
โห LL นี่โลโก้สวยงามมาก จึ้งๆเลยพี่ดู
แล้วขอบกางเกงสวยด้วยนะ
โอ้ดูกระเป๋าเขาดิดู
โอ้โหกลัวใครไม่รู้ใส่
แบบ
LL อ่ะ
แพงอ่ะดูแพง เสียงโทรศัพท์
ดูสีสวยอ่ะ
เนี่ยเบอร์สวยๆเลยอ่ะ
50 กว่าแล้วนี่
อืม
สวยๆเลยคุณพี่ ใครรับรีวิวส่งฟรีได้ทุกตัวนะคะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดคอมเมนต์กดไลค์กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆเนาะอ่ะไปน้องมุกพาลูกค้าไปดูหน่อย
สวยงาม ไม่มีใครรับเหรอเนี่ย
ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ
ไม่มีใครรับเลยเหรอ ดูกันอยู่เยอะๆนี่ไม่อยากได้กางเกงเวสปอยเหรอพี่
หรือทักหลังไมค์กันแล้ว อุ้ยพี่กระสอบนี้คือปังนะใครไม่อยากลุ้นให้รับรีวิวใครอยากลุ้นก็รับกระสอบใหม่โอ้ยลิ้นเป็นอะไรไปก่อนนะคุณพี่แคปหน้าจอ 3,700 บาทเลยค่ะ